สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนเที่ยงเที่ยงเออบ่ทันเที่ยงเด้เนาะสิบเอ็ดโมง เด้พี่น้องไปกับบอลาวซอปิน
หากินพี่น้องเลย
หาอยู่หากินพี่น้อง
ตึกให้ตึกนา
นี่ก็ได้กระตาอะไรกะไปก่อน บ่าวมันไปก่อนแล้วไปอันนั้นที่ไปสอนกุ้งกลางเว้นพี่น้องไปลองเบิ่ง แต่ก็สอนแต่ยาม แมลง เลยสิมาลองเบิ่ง ใช้เอาว่างได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ ลงมาถวยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาถวยแล้ว ลองมาแถวหวยซะก่อนว่าสิได้หรือบ่นะ มาตัดผมเลยก็เลยเพิ่นชวนไปสอนกุ้งพี่น้อง ก็เลยไป เป็นตาเป็นตามีอยู่บ่ ลองมองในหวยซะก่อนพี่น้องเอ้ย
คันคู่
คันคู่ยังซาป่า
เออคันคู่สาปลาแต่ยาม
ว่างนี่บกน้ำลังหมูเลยพี่น้อง
กุ้งอยู่บ่
กุ้ง
โอ้
ซิว
เห็นอยู่
นี่
ไหน
เนี่ยมีซิวอยู่สาม
เกือบมีเอาอ่ะ
คือบ่เห็นมีจักโต
เอาบ่ซิวเอาไหม
บ่บ่ไปอ่ะ
เนี่ยคุณตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นี่
ฮะ
นี่ นะเออเซ็งเซ็งมือเจ้าเนี่ย
นี่
ถือมาอีกพี่มาหาเฮา
เออเด้นี่ โอ
เออ้
ยเนี่ย
โอ้ได้จักสิบตัวนี่โอ้
คำหนึ่งก็ได้
อ่ะลงน้องนะ
ลองมาพี่น้อง
ลงน้องเธอมันจังขึ้นไป
สอนกุ้งน้อย
น้ำกันไรได้เลยตกคืน
เออ สอนแต่เก่าได้กินอยุกุ้งนะ เราจำกังเว้นนี่ที่ เป็นอะไร ไปกับบอลาวซาวปินพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เพิ่นให้เด้อ บอลาวซาวปิน อื
เริ่มมีหนามเลยเนาะ
ผมมีดอกระวังเตะแต่ หิน
ปลาแหลมไปเลย โอ้อยู่หน้าเห็นกบบ่
ไปลงมาน่ะ เรื่องสอนเอา
ฮู้ปลาอะไรแซ่ๆอยู่ได้
เออ
ปลาซิวนะสอแล้วก็สอดปลาซิวไปก้อยโอ้ยกันนะ กุ้งบ่ได้ก็ได้
โคตรเยอะนะ
ตามลำห้วยพี่น้องฝนตกอยู่คืนนี่แต่ว่าน้ำเพราะปานนั้นแหละห้องบ่ไหลซับ ตกค่อยๆนะ คือว่ามีคอนนั่นนี่บ่
ลงมาแล้ว
เออ
ก็คือว่างโอ้
ว่างนี่เลิกได้แต่ก่อนนะ
มันก็เห็ดขนมเลย
อืม
เรียนผมเลย อ่ะเอาเลย
มุงดู เล็กโต อืม ได้
ปูตัวหนึ่ง
<laughs> ใส่เลยฮะ ผู้ค่ายได้ตัวเดียวก็ได้
กุ้งสอง สาม
สี่
อืม
นับได้เพียงในกุ้ง น้ำที่โต
อะไรมันหลีในนี่ไม่ใช่
ได้กุ้งแม่น้ำได้เนาะแต่นี่ครับ
เอาไว้ มันซอยก่อยแล้วติ
คือน้ำงานนี้คือบุมีป่าเพียงเลย
มันก็แล่นไปทางใดเบิด
หนึ่งสามสี่โซ่
ตุบกุ้งเจ้านั้นบ่ได้ใส่บ่
ตัวแรกนะผมว่า
ไปสู้ไป คุณท้ายไป
ผู้ค่ายอยู่น้อย ผู้ค่ายน้อย
ดูก็ได้งานเลยมัน
ไปตามเมืองนำกันว่าสิได้ พอได้ ก้อยเถียงบ่ ใส่กังเวทนี่มันก็ถืออยู่กุ้งนะ ตุบกุ้งอะนะ
อ้าวเพื่อนตัวตัวใหญ่ตัวได้เลย
บ่ได้
บ่เลยมันมีอย่างนี้
อืม
ว่านี่แบบคือโซ่ไปให้ดู
ได้อยู่
บ่แล้ว
อ๋อ มื้อแรงก่อนซะ จังไปหาย่างสอนอยู่พายพี่น้องไว้ก่อนเนี่ย โอ้ปลาแล่นปลาตั้มปลาหยาออกมาเลย มีอยู่ ปลาซิวก็เกาะอีแหล้วเนาะ มันคัก
มีได้เลย
อืมปลาซิว
ได้ได้ทำได้เท่าทำนี่ก็พอ
มีกุ้งน้ำอยู่สะ
อืม
เอาแล้วหอยก็ได้เนี่ยมันหายเนี่ย
นี่พี่น้องหากิน
มันบ้า
บ้า
ตามท้องไห่ท้องนา ตามหนอง
ครับปีพี่น้องปีนี้อาหารไม่ค่อย
ปีได้ฝนดีเนาะปีได้ฝนดีแต่โฮปีก็สิ
หลายปานใด
จะมี
ปีนี้ก็คือเห็นแหละ เจอมรสุมตั้งแต่หัวปีเลย
นับแต่โควิดมา
นั่นแหละเรื่องง่ายที่สุดเลย
เรื่องใหญ่ทั่วโลกเลย
นี่อะไร
โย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  ทำแบบนั้น
กูแล้วเอาไปถ่าย
สอนกุ้งสอนซิวพี่น้องเอ้ย
เราจะเห็นว่า
ตื่นอยู่แล้วแถวนี้
มอง
เนี่ยอย่าไปหล่มคุมเฮาตกแล้ว
เรื่องงานมาพี่ได้มันจะไม่กิน โอ้ยนี่กินมัน
<laughs> โอ้
อืม
โอ้ยก็ได้ว่าปลาแล่น ด้า ได้พี่น้องสอน
โอ้ยกบตัว
มันพูอยู่ได้กบนะ
แม่ตัวรู้ มาที่แห่ที่เห็น
กบนะมันพูอองหลองเองแหล่งเข้ามา
นี่เดี๋ยวมันลงเลยนะ
เฮ้อโป้ขึ้นแล่นใหญ่แต่ปลาผุดไปเลย
ลูกใหญ่เนี่ยโอ้โห
เขาจะปลูกยังนี่นะ
โอ้โห
เบิกกันยาวๆไปน้องสอนเพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่ายๆ
กุ้ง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  สอนกุ้งให้พี่น้องนะจะได้กุ้งเท่าไหร่
สอนกุ้งหากได้ปลาซิวติ เออจังหวะนี้
ยังทุกอย่างเนี่ยนะ มองไง
โอ้ยเพิ่งละ
ฮอดถุงพลาสติก
นี่ได้กุ้ง กุ้งใหญ่นะ
อืม
กุ้งหน่อย
อืม พอดีเลยกุ้งน้อยๆ เออมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ โอ้ประวัติสอนยามกลางเว้นก็ได้
ปลาไหลไฟฟ้า
แม่นบ่
ปลาไหล
<laughs> ปลาลดน้อย
เขาข้อ เจ้าหายอ่ะนะ
นี่แม่กุ้ง
อืม
เออ
กุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยโอ้หอยหอยเก็บเอาหน่อยหอยหน่อยใหญ่แท้ โอ้จูบจุบ ล้างก่อนก็ได้
โอ้มันจัง กินหลังมันจังโตกุ้งจังงาม
อืม ถ้าไปสอนได้สามสองบาทน้องนี่
คือสิได้ก้อยเที่ยงอยู่ดอกเบิ่ง
อืมเมื่อหาหาให้กินเที่ยงนี่
<laughs>
ฝากท้องไว้ กับแยงกับแยงนี่แหละ ได้ยังไงไหมเถอะ มากมานี่
สอนตามน้องน้องตามธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
ตัดออกโอ้เอาเบิดให้ก็ดีเลย ตัดออกมันเหี่ย
มันจ่อกระดอนี่ เอา
ตัดออกก็บอก ประมาณว่านี่พอดีเลย
ปั๊บหนังจ้อคมจ้อ
หนังต่อ
ปั๊บหนังอยู่แล้วหนัง
หนังต่อ
ให้แต่มุกขี่หนังเท่า
จอดไกลแล้ว
หนังต่อติมันมีต่อลายได้แถวนี้คือว่า
เออ ลงน้ำเลิกสิได้แต่ สิได้แต่ แยง
ตัวใหญ่เลย
สิได้แต่แยงเจาะลงน้ำเลิก
ก็จอดอยู่แย่งก็ได้
ไม่ได้แล้วพังจูพังเลย
เออ กวดแล้วเนาะ
เออ
มาเข้าได้นี่โลดู น้องนี่วิตามินยัง
กุ้งน้อยนะ
ฮะ
ติดน้ำแยงกุ้งน้อยวะ
กุ้งน้อย เบิ่งนำกันพี่น้องบาทนี้มัน แก่ยาวเลยเด้แก่ยาวตามกลาง กลางน้องมาเลย
น้ำก็น้ำเลิก
<laughs>
เที่ยงข้าง
สิได้สำได้ โอ้กุ้งน้อยนะ ต้องมีกุ้งใหญ่ซะ ล่างเพิ่นมึงดู
เราอยู่กลางคน
โอ้ย
มันเป็นแม่กีตาร์ได้ขาวอยู่
กวดกลางว่าสิบ่เท่าแจ้ครับมัน เก็บหอยเฮา
มันอยู่น้ำป่าหญ้าบ่
น้ำปลาหยา
อืมลงลงไปลงไป เอาไปลงแม่เนี่ยแซ่บไปเลย เอาแล้วหินมันเป็นตะล่างย่างบ่ กี่ดินนะ เป็นล่างย่าง มีแมงหน่อยสิได้นี่
มันตัวน้อยโพด
ล่างใหม่ปะ
กับเขาเขามีใหญ่ หุย
ล่างใหม่
คือตัวน้อยให้มันน้อยๆก็ได้
มีแดดก็หัว
โอ้มันบ่ได้แล้วอยู่กลางน่ะกวดแทบไปโลด
อืม ไปสอนแทบป่าหญ้า
ใหญ่มาตรงนี้ดู ใหญ่ใหญ่มองให้ดินให้ดินให้ดินอยู่หมองเก่า เดี๋ยว เดี๋ยวดึงไป นี่ก็ใหญ่ก็ได้
บูป่าโลดสอนบูไปโลดป่านะ <laughs> สั่งให้บูป่าไปเลยติ <laughs> บูป่าเขาบ่ลงจ้อย
โอ้ยหนาว เดี๋ยวมาดึงเลย
ฮะ
กุ้งในน้ำไหล
นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดึงออกบ่
อืม
แดดออกมาแล้วพี่น้องครึ้มแล้วก็แดดแล้วก็ครึ้ม สอนกุ้มยังยังยามกลางเว้นลองมือพี่น้องแต่การสอนยามแลงนะพอได้ พอได้กินอยู่
โอ้ยกีตาร์ที่ได้เลย ทำงานคนด้วย
เห็นอยู่กุ้งนะ
อืม
โอ้ประกำกุ้งขึ้นมานำ
ตัวบักใหญ่นะ
อืม โอ้
โอ้มีหอกปู
ที่ได้มาก ชิดเบ็ดกัน ติดปู
ปูมีปิงติ
ใส่แห
เคยเจออยู่บ่
เอาใส่ลงมา เอาใหม่ฮะ
เคยเจอปิงอยู่บ่
โอ้
ได้ปะ
ให้มันแรงไปเลยเออ
ตัวหกตัว
อืม
ตัวหก เดียว อืมหันตัวใหญ่แล้วน่ะ
อืม
มันมองกันกุ้ง โอ้มันลงกุ้ง อยากให้มันเปียกมัน
ตัวใหญ่อยู่ได้นี่
เก็บตึกมงตัวสองตัวแหละก็ได้
เอากระปูดีว่าไปก่อยอยากซะ <laughs> ขึ้นหลายโตเลย
ไม่ใช่แล้วตัวใหญ่นั่นนี่
ไปเลือกกันอยู่เทียงนาพุ่นแหละ สวนมาแล้วนะ
มันมีพนักงานเลือกอยู่บ่
พนักงานเลือกอยู่เทียงนาพุ่น มันมันอยู่กับปูอย่างเนี้ย
มันนะ
เนาะคำเลือกอะเอาคำเลือกอะปล่อยหมอกแล้ว
จะไปกินกุ้งเขาเบิดป่ะ
กินดอกเยอะ
แต่เบ็ดมันก็ยังกินดึงไปดึงไป
กินก็ต้องกินนะตัวนึงบุบดอะสามารถเพียง
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง <coughs> มาแดดกระเดาะแท้ แง่งน้อยอีหลี
เป็นพลาพลาไปแล้วเบิดล่ะ
อิหยัง โอ้
เป็นกันนะ เป็นจังไรเป็นดี
มีอยู่บ่
นี่บ่ปานใดละ บ่ปานใด
เอาก้อนดินมันออก
คือแยงอันนั้นแบบสะดุ้งเนาะมัน ออกง่ายเลย
นี่ไง ตัวใหญ่นะเดี๋ยวตัวใหญ่ สร้างที่ดิน ดินออกได้เบิดแล้วนี่ตัวน้อยตัวใหญ่เหนียว
ใหญ่
เออจำเป๊ะเลยทีเดียว นัวครับ
ๆอ่า
ก็ผู้เลือกที่บนให้
ผู้เลือกคือ
บ่มันมันเวลาเลือกมันยากนะ
มันลอยติ
เพราะว่าขี้ดินมันสิอยู่เออ โอ้มีแต่กุ้งน้อย
ปล่อยมันออก
ปูนา
เออ
ไหลกุ้งพี่น้อง ไหลกุ้งแต่ป่า อืม
ก็แม่งบาด
พญากระปู พญากระปูคือลายแท้
ครับ อ่ะไป เป็นมือเด้อเหี่ยว ฮะ คุมาใส่ด้วยกระปุก นะไปทำมันมันอยู่ ห้องเดียว
อืมเดี๋ยวใช่นะ
ผู้พายก็ตายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
โอ้มาไกลได้ประคอตัวนึงอืม
ตัวใหญ่บ่ จำแค้นติ
ตันมาคันคันคันอยู่ห้องเดียวกัน
มีกุ้งเยอะ
อืมพวกนั้น เป็นยอดเลย จะไปกินคำตัวหนึ่ง
นี่เราไปขอคำ
กินคำก็คำเยี่ยมพอ
นี่เราก็ขอคำนะ
เออ
โอ้ได้กำหนึ่งเลย
ก็มาเลือก
ไม่เลือกอีกเลย แมงกีตากะขัว กุ้งกะ ก้อย
ไปโอเค
ไป
พอป่ะพอ
พอ จบแล้วพี่น้องเอ้ยขอลาพาจากไว้เพียงซ้ำนี่แหละพอกันใหม่ และก้อยก็สิเป็นซ่องบอลสปินเพิ่นสิก้อยให้เบิ่งเป็นได้ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ออกจากนี่ก็ไปเบิ่งพุ่นก็ได้บอลสปินพี่น้องเอ้ย
เขากระโดด
ไปแหละอยู่ที่มีแฮงเบิร์ดสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย